และแล้ววันนี้ก็มาถึงกับการรวมตัวของคนอซุปก้อนทั้งหมด สามสิบสอง ตัว เอ้ย และถ้า skill พร้อมกันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เขาไม่ระเบิดไปเลยแต่ว่าเนี่ย
สาวกชาวอตตูดที่น่ารักก็กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์อย่าหาทำ อี พี ที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ กับอภิมหาคนอซุปก้อนทั้งหมด สามสิบสอง ตัว แบบโคตรตึง เรามาดูกันนะครับว่าคนอซุปก้อนทั้งหมด สามสิบสอง ตัวนั้น เมื่อ skill พร้อมกันแล้ว มันจะตึงขนาดไหนอะครับ ทุกคน ทุกคนลองคิดดูว่าแม่งจะตึงขนาดไหน และลองเดากันดูนะครับว่า จะไปได้กี่ wave แบบตึงๆ เดี๋ยวผมขอจัดไมค์แบบ <laughs> ไมค์หม่งหน้าจิ เอาละครับสำหรับคนอซุปก้อนในค่ำคืนนี้ บอกคำเดียวว่า จะตึงตาตึงใจขนาดไหนอะครับ คิดดู เอาละครับ ตอนนี้เราก็รวมตัวทั้งหมดคนออ่าทั้งหมด สามสิบสอง ตัวแบบตึงๆแล้วนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่า สามสิบสอง ตัวจะไปได้กี่ wave แล้วก็สามารถเด้ง damage ต่อ wave หนึ่งแสนแล้วก็เออ damage ตัวแรกของเขา จะไปได้กี่ล้าน damage กันนะ แบบตึงแน่นอน รับประกันความตึงจากสัญลักษณ์บนแผ่นหลังของเขา แบบเบิ่มๆ แค่ข้างหลังเขาก็ตึงแล้วแหละ เออ มีตาสิงโตนะครับหรือตาแมวเหงา <laughs> มีตาแมวเหงาที่สลักอยู่กลางหลัง บอกคำเดียวว่าตึงนะครับ อ่าก่อนจะไปเล่นนะ แล้วก็ผมขออนุญาตนะครับ ตัดข้าม wave เพราะว่า มันนานเกินปั๊มตัวเงินแป๊บ แป๊บเดียวนะจ๊ะ
Two hours later.
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่ง แต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ ถ้าคุณมองหาร้านเติม Robux ดีๆแล้วล่ะก็ เราขอแนะนำ BearShop บริการเติม Robux ไอ ดี Pass บริการกดเพชร map All StarTowerDefense บริการกด item map อนิเมะไดเมนชั่น บริการกดผลและ game pass map บล็อคฟรุต บริการกดผลและ game pass map คิงเลเจนซี่ บริการกด game pass map อนิเมะไฟติม และบริการรับฟาร์มอีกมากมาย บริการทำผลปีศาจตื่นสุดคุ้ม จำหน่ายไอดีไก่ตัน และยังไม่พอ ยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Impact Valorant อีกด้วยโคตรตึง อย่าลืมใช้บริการลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลย
และแล้วเราก็ตัดมาในช่วงตึง สามสิบสอง wave แบบตาตะลึง ตอนนี้คนอซุปก้อนได้เรียงหน้ากระดานเรียงเป็ดแบบเอ่อแบบเรียงหน้ากระดานนะเรียงแลบนะ ในการใช้ขวานอันยาวใหญ่ ในการง้างเออฟาดลงบนพื้น และขี้ดินก็กระเด็นเข้าสู่เบ้าหน้าจนตัวระเบิดจนตัวตายเออแม่งกว่าตึงดูดิเชื่อในการขุดขี้ดินขึ้นมาแล้วก็กระจายสู่รอบอนุบริเวณแบบรอบด้าน และเมื่ออัปเกรดไปแล้วจะทำการชาร์จเอ่อพระอาทิตย์อันดวงบิ๊กบึ้มคือสามารถทำพระอาทิตย์เทียมขึ้นมานะครับ แล้วก็ปาลงสู่บ้านศัตรูแบบลอยเข้าไป แล้วก็ระเบิด กลายเป็นละอองฝอย แล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นติดละอองฝอยนั้นจนตัวตาย ตึงขนาดไหนถามใจเธอดูครับ แม่งโคตรตึงเลยครับน้องๆ ตอนนี้ผมก็กำลังทำการดู skill ของตัวละครที่เป็นกำลังบิ๊กใหญ่ และก็กำลังที่จะอัปเกรดตัวละครตัวนั้นให้ถึงที่สุดตอนนี้คือแม่งวงแม่งประมาณข้อนิ้วตีนอ่ะคือเล็กอยู่นะครับในการชาร์จ แล้วก็ปล่อยฟิวตัว แบบโคตรตาตะลึง
Five minutes later.
เอาละครับในการระเบิดขีปนาวุธอันต่อเนื่องของเขา ในเวทีหกสิบแปดผ่านไปแบบรวดเร็วจนหลายคนนั้นอาปากค้างเป็นไงอาปากค้างกันตามกันปะล่ะดูดิครับ ตอนนี้ วงอันแสงอันเจิดจ้ากับรถบรรทุกที่ผ่านหน้าบ้านมา ทำไมกูต้องอัดทีไรกูต้อง เจอรถตุ๊กๆแบบผ่านหลังบ้านกูตลอดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันตอนนี้นะครับแต่ละตัวละครนั้น เขา damage ประมาณเก้าล้านกันแล้วฮะท่านผู้ชมดูดิเชี่ยเก้าล้าน คือจะสิบล้านกันแล้วแปดล้านเก้าล้านคือแน่ๆคือแปดล้านเก้าล้านนะประมาณนะเชี่ยดูโอ้โห จะถึงสิบล้านแล้วครับท่านผู้ชม และเมื่อเจอเออร์วิน buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ที่อ่าสามสิบล้านนะครับแต่ว่าถ้าว่าเนี่ย คือตอนนี้ไม่มีเออร์วินเว้ยความสามารถส่วนตัวของมันเพียวๆ และ Animation Effect ของมันแบบโคตรเพียว อัปเกรดก่อน ทำ <laughs> ไมอัพมันกากนะครับ และตอนนี้ผมก็อัปเกรดเข้าไปแบบเบิ่มๆจนผมต้องโดดขึ้นมามาจุดสูงสุดของความสูง เพราะว่ามันจะเริ่มตึงแล้ว เอาละครับตอนนี้เริ่มตึงแล้วฮะดูนะฮะโดดขึ้นมาปุ๊บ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 เชี่ย เชี่ย คือโดดไม่ขึ้นเว้ยจริงๆยืนอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกแบบร้อนผิวแบบ ความร้อนเนี่ยทะลุออกจอมาแล้วนะครับคือตอนนี้ร้อนมากนะ อาจจะได้เสียงเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรแปลกๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมร้อนจริงๆร้อนมากนะครับร้อนเหมือนในแบบโดนเผาไหม้อยู่ในนี้เลยแบบ แบบเป็นก้อนมันขึ้นมาคือความร้อนของของจริงอ่ะเข้าใจปะ คือความร้อนของจริงนี่คือปะทะเบ้าหน้าผมแล้วแบบ ผิวผมเริ่มละลายแล้วตอนนี้ไอ้เชี่ยเวอร์แล้วไปเรื่องไหนอะเนี่ย และตอนนี้ใน wave ที่เจ็ดสิบเอ็ดผ่านไปแบบรวดเร็วครับตัวสุดท้ายของผมเกือบจะตันแล้วผมก็ต้องหาทางที่จะอัพตัวสุดท้ายผมให้ตันเว้ยถ้าตัวสุดท้ายของผมตันแล้วผมจะตึงมากแบบตึงโคตรๆกันเลยทีเดียวและตอนนี้ Animation Effect หลายตัวละครกำลังไล่พร้อมกันแล้วในการง้างขวานเขาขึ้นมาแล้วก็เจอ ตูมระเบิดเป็นขีปนาวุธปรมาณูแบบเอ่อตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับตอนนี้ผมเริ่มจะมองไม่เห็นชาอะไรแล้วที่อยู่ด้านล่างนะฮะ และดูครับถ้าทุกตัว skill พร้อมกันแล้วเครื่องผมจะรับไหวหรือเปล่าผมไม่เคยรับอะไรไหวแบบ นารูโตะไง คือนารูโตะผมหลุดเว้ยมีแค่คลิปเดียวเท่านั้นที่ ผมหลุดนะครับนั่นก็คือนารูโตะครับผม <laughs> และนอกนั้นก็ lag เฉยๆนะ lag แบบไม่หลุดและ lag รองลงมานั่นก็คือ ทางฝั่งของเกรครับเกรนี่คือ lag มากคือแบบโอ้โหน้ำแข็งตุ้มตับตุ้มตับแต่อันนี้ก็คือผมนั่งมองแบบชิวๆครับ คือแอนิเมชันมัน smooth ไงคือดูครับดวงอาทิตย์ที่แสนจะเจิดจ้า และก็ออร่าขึ้นมาแบบเพ่งพังเพิ่มพรุน จนผมต้องคลิกเมาส์ up ตัวละครอย่างนี้ <laughs> ตังค์ไม่มีเลยนะ <laughs> ตอนนี้ตังค์ผมไม่มีครับ และผมก็เริ่มมองไม่เห็นมอนที่จะเดินผ่านหน้าบ้านไปอยู่ข้างล่างแล้วแม่งมองไม่เห็นแล้วตอนนี้คือแม่งจ้ามากครับ ดูดวงอาทิตย์ของ ultimate skill ของเขาแบบเท่มากครับตอนนี้คือเท่จริงนะครับเห็นปะคือยอมรับความเท่ปะล่ะคือแม่งเท่จริงอ่ะเออ คือแม่งเท่จริงๆนะครับถ้าไม่เท่เนี่ยผมผมก็บอกว่ามันไม่เท่ไงแต่นี่มันเท่นะครับคือมันเท่จัดอะครับน้องๆ มันเท่จริงๆผมไม่รู้พูดยังไงมันคือความเท่นะครับ ใน wave ที่เจ็ดสิบสี่ผ่านไปแล้วครับลองเดากันนะครับ spoil นะเว้ยลองเดากันดูนะครับว่าจะไปได้กี่ wave นะครับนี่ผมขออนุญาตเบาแสงเอฟเฟกต์ลงมาหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนเนี้ย แว่นตาของผมมันจะรับกองแสงไม่ไหวอยู่แล้วครับมันทะลุมาแล้ว ทะลุ เข้าลูกตาของผมเต็มๆแล้วคือแสงจ้ามากตอนเนี้ย คือแบบจ้าจริงครับคือผมจะรับแสงตรงนี้ไม่ไหวแล้วต้องมีสปอนเซอร์เข้าแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเปิดอย่างนี้ออฟตุสมันจะเข้าบอกปะ <laughs> เอาละครับตอนนี้ก็รับลำแสงอันตรการตาและความร้อนอันร้อนเผา คือแบบร้อนมากครับคือร้อนยันชีวิตจริงอะตอนนี้โอ้โหบักเด้งมาด้านหลังครับใน wave ที่ เจ็ดสิบห้าครับผม จนบักนี่เด้งมาด้านหลังอะคิดดูแม่งตึงขนาดไหนอะคือตอนนี้ผมได้เดินหลบ skill แห่งความร้อนขึ้นมาด้านบนครับผมจะขึ้นไปอยู่บนน่องไก่ผมก็ขึ้นไม่ได้ครับ ผมก็ต้องทำการที่จะขี่ดาโกนิวเพื่อขึ้นไปอยู่ด้านบนครับนี่เป็นไงดู Animation Effect ดิถ้าผมกดคูณสองไปเนี่ยรับรองความแรงของเครื่องเนี่ยจะทวีความรุนแรงแบบขึ้นมากนะครับ เพราะ Animation Effect มันจะคูณสองเท่าแบบโคตรรุนแรงครับคือ คือสอง สองวิคือสองวิมันเพี้ยว เครื่องแม่งไหม้นะครับเอาละครับผมจะลองท้าทายความเสี่ยง ในการที่ผมจะกดคูณสองไปดีเหลือไม่ <laughs> ถ้าคอมเมนต์อยากเห็นตัวลายสามสองตัวก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับแบบ skill พร้อมกันแบบรวดๆนะครับ แล้วก็ไปได้กี่ wave แบบวัด wave กันเลยนะครับทั้งหมดสามสิบสองตัว แบบค่าตึงโอ้ดูดิตอนนี้ผมกลับคูณสองมาแล้วครับเริ่มมีอาการ lag ค้างแบบกุ๊กกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก เริ่มมีอาการความค้างที่อยู่ทางเบ้าหน้าจอของผมครับ ผมเริ่มน่าจะไม่ไหวมั้งแต่ animation effect ทุกตัวละครถ้ามันไล่พร้อมกันเนี่ยเครื่องน่าจะค้างกว่านี้ขึ้นเยอะครับดูดิ โอ้โห เครื่องจะระเบิดไหมเนี่ย ถ้ายังไง ถ้าเครื่องคอมผมระเบิดต่อหน้าการอัดวิดีโอตอนนี้นะครับ ก็คือหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกหกเก้าให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อ่า ส่งข้าวอะไรอร่อยๆมาเยี่ยมผมได้นะครับ ไม่เอาข้าวเปล่ากับเกลือนะเว้ย กินเบื่อแล้วนะ <laughs> เอาละครับ และตอนนี้ในการไล่ skill แต่ละครั้ง แค่ไม่ปรับคูณสองก็ lag แล้ว ดูขนาดผมไม่ปรับคูณสองคือความ lag เข้ามาปะทะเบ้าหน้าแล้วอ่ะ คือความ lag เข้ามาปะทะแบบเต็มๆนะครับ คือ ความ lag ของเขาพุ่งมาแบบ ซี พี ยู ของผมเนี่ยจะแดงแล้วจะทะลุแบบจะจะทะลุหลอดแบบเนี้ยระเบิดนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เริ่มความตึงจนเครื่องค้างกันแล้วเลยทีเดียว <laughs> ใน wave ที่ แปดสิบ ผมไม่เห็นศัตรูที่จะเดินผ่านมาได้เลยแม้แต่น้อย ผมแค่นั่งมอง Animation Effect ที่ตระการตาตรงนี้ ผมก็แสบตาจะแย่อยู่แล้ว ดูดิครับ แต่ผมไม่ใส่แว่นเนี่ย ตาผมน่าจะโดนลำแสง ยู วี ที่แบบทะลุเข้ามาแล้วครับ ตาผมน่าจะไหม้หมดแล้วอ่ะจริง โอ้โหรุนแรงเกินปุยมุ้ย ดูดิครับ ความรุนแรงของเครื่องของผมนั้น แทบจะเอาไม่อยู่แล้วนะฮะ อันนี้ สามศูนย์ห้าศูนย์จริงแบบว่า เฮ้ยหรือว่าของเก๊จริง น่าจะของจริงแหละนะ <laughs> ดูดิ ในการไล่ skill แต่ละครั้ง เริ่มมีความตึงแบบตึงมากๆครับ ตึงแบบตึงเกินปุยมุ้ยอ่ะเออเอาจริงนะฮะ ดูดิ โอ้โหออร่านี่มันช่างพร่ำพรุมและเปล่งปลั่งจริงครับ และตอนนี้ ผมก็นั่งมอง และก็มองไปเรื่อยๆครับ ไม่ไหวแล้ว ผมก็ต้องถึงกับกระดกน้ำขึ้นมากิน แล้วก็เดินลงไปด้านล่างครับ และตอนนี้ ผมจะทำการที่จะมองเข้าไปด้านหลัง แล้วก็วิ่งเข้ามาดูครับ ดูความแหลกของเขาสิครับ ความแหลกนี่มันอะไรกันเนี่ย ดูครับ ผมต้องลงยานพาหนะก่อน แล้วก็มองศัตรูที่กำลังวิ่งผ่านหน้าบ้านมา และผมก็ไม่ไหวอีกแล้ว และก็ปิด Animation Effect ออกไป เนี่ยครับ เห็นแบบชัดเจนนะครับ เมื่อผมปิด Animation Effect ออกไปแล้ว สกิล Animation Effect ที่ค้างอยู่ก็เริ่มทวีความหายไป และเห็นคนอซุปก้อนทั้งหมดสามสิบสองตัวกำลังยืนหน้ากระดานเลี้ยงเป็ดกันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เด้งมาเป็นแสนนะ หนึ่งแสนเจ็ดพันครับผม damage เด้งมาครับ แล้วกลายร่างเป็นคนอซุปก้อนแบบคนอแผ่นก้อนอย่างนี้เลย พร้อมใส่กระทะ แล้วก็ใส่น้ำซุป แล้วก็พร้อมซดได้เลยครับผม โอ้โห เอาซะหิวข้าวเลยตอนนี้ ดู damage ตอนนี้ครับจะทวีความรุนแรงมากประมาณสิบล้านกันแล้วครับผม และตัวละครตัวนี้กำลังวิ่งไป ถ้ามันหลุดระยะไปได้เนี่ยคือแม่งจบเกมแล้วใน wave ที่แปดสิบสาม เฮ้ย ไอ้ที่กูพูดยังไม่ทันขัดคำมึงหลุดหลุดง่ายเกิน ตอนนี้ศัตรูตัวนี้หลุดมาแล้วครับ ผมเริ่มทำการที่จะปรับ Animation Effect ให้สูงสุด เพราะว่าผมจะไม่ได้เห็น Animation Effect ตะการตาแบบนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันหลุดแล้ว โอ้ดูนะครับเอาระเบิดเอาตุ้มตามตุ้มตามมาเลยทีเดียวแบบโอ้โห ระเบิดลงระเบิดลงเฮ้ย และตอนนี้ความรุนแรงของหน้าจอ ผมก็ไม่เห็นอะไรอีกแล้ว นอกจากแสงสีส้มที่แบบ พุ่งเข้าปะทะหน้าเลยแสงสีส้ม ส้มล้วนๆนะครับ ตึงนะครับเข้าแบบโอ้โห เอาถ้าแสบผิวอะชี้ให้ตายเถอะ
What? What the fuck?